บอกว่าให้นั่งลงเก็บเก็บ
หูปลาไหลไหมหูปลาไหล
ใส่
นี่ละ
เอามาฟังดูได้ไป
โอ้ได้แล้วได้แล้ว
ไหน เอา กล้วย เอา
ไม่ค่าไม่ค่าใครขายจังไรนี่
ตามไปเลยจ้า
ตามป้ายสิ
แมน
สิบบาท เอา เว้ย เอาแตงโมเด้ บักแตงโม
My God.
โอ้ ไม่ค่าไม่ค่าใครขายจังไรนี่
ตามไปเลยจ้า
ตามป้ายสิ
มาดิ
เงินอยู่ใส่ละ
โอ้ มาหวีดู โอ้โอ้อันนี้ตัวนี้
โอ้ย กินมาได้
Oh my God.